ก็มีคอมเมนต์มานะครับบอกว่าคุณเจมส์อย่า scratch ไข่
ไข่เป็นสกัดไข่
<laughs> วันนั้นมัน ไลฟ์อยู่ดีๆพี่ มันเกาไข่ดื้อๆเลย
<laughs> มันนึกเพลินเราเพลินเราคุยแล้วก็เพลิน
อ่ะ เพลินทำไมอ่ะคุยแบบว่าหมายถึงว่า
มันลืมตัว
เหรอ แต่ว่าจริงๆคือไม่ใช่ใช่ไหมไม่ได้เกาใช่ไหม
แล้ว เกา แต่มันคันไงคันแล้วก็เกาถูกป่ะแต่ว่าเราลืมตัวเราไลฟ์สดอยู่
คล็อปเน้น
เนี่ยนะเชื่อกลัวเมียกลัวภรรยาเนี่ย
ฮะพี่ตุ้มว่าไงมีอะไรสอนน้อง
ครับ
ได้ดีทุกคน
ใช่ ใช่ใช่ได้ยินทุกคนนะพี่นายให้พร
ก็ดูได้ เนี่ยฝั่งขวาก็เหมือนกันได้ดีทุกคน
<laughs> นี่ก็กล้าปากดีเลยงั้น
โอ้โห
ออกนอกบ้านนะปากดี
เมียชิโนเป็นเบิร์ดอ่ะ
พี่เขาเป็นเบิร์ด
ชิโน่เป็นเบิร์ดคุณอภิวัฒน์บอกว่าเนี่ยเหตุผลเนี่ย
อื
ไม่เจมก็พี่เนี่ยสองคนให้กลับบ้านไปสักคนหนึ่งพลังลบ
ม เนาะ
มัน
ผมเนี่ยนะผมดูลิเวอร์พูลไม่เคยแพ้นะ
เฮ้ยนี่
ผมเปิดมาฤดูกาลนี้ผมนั่งดูลิเวอร์พูลไม่เคยแพ้สักแมตช์ชนะรวด6แมตช์เลย
ไม่เคยแพ้แต่ อ๋อนึกว่าเสมอ
มีแมตช์นาโปลีแข่งดึกหลับ
ไม่ได้ดูเฮ้ยเกมนั้นแพ้
ไม่ได้ดู หลับ
เฮ้ยเจม พละกำลังของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดอาจจะไม่ต้องเป็นห่วงมากนะเขา
มันวิ่งแค่ 5 หลา เวลาไล่บอลเพราะว่ากลางมันไม่กระดิกไปไหนนี่ของลิเวอร์พูลมันจมเนี่ยพอฝั่งมาเขาก็ถึงตรงมาก็ถึง
คือจะมองว่า20 15 นาทีสุดท้ายเริ่มหมดแรงเนี่ย
ถามว่ามันจะไปเหนื่อยตรงไหนซาร่าก็ยืนปัก แม้พอส่งมาเขาก็ถึงส่งมาเขาก็ถึง
ไม่ต้องมาวิ่งเคลื่อนตัวตามไม่ใช่
โอ้โหถ้า ให้เขาหมดแรงมันต้องเคลื่อนไปเคลื่อนมาอย่างนี้แล้วกลางมันก็เหมือนวันนี้กลางลิเวอร์พูลมันปักเยอะ มันปักเยอะมันเขาก็ทำลายเกมง่ายอ่ะ
คือถ้าเป็นมาเน่ซาร่าผมว่าลูกนั้น
ยิงแน่นอนยิงแน่นอน
ยิงแล้วนะ
เขาเห็นไอ้หมึกมันอยู่ใกล้ๆไง
โอ้โห
พี่ตุ้มช่วงนี้ก็ยิ่ง sensitive อะไรกันเรื่องนี้อยู่นะอ่ะ
พี่ว่า
พี่ตุ้มว่าไงนะ
ก็ผมมีอยู่
ดูห
นึกนะ
2 ใบพี่ว่าเกาไหนอะ
น้าเจมส์เนี่ยดูดวงได้เลย
ว่า
รู้เป็นพี่เป็นคนที่หมอดูอยู่แล้วใช่ไหม
พี่ตุ้มดูดวงได้เหรอพี่
ดูมาตั้งนานแล้วมึงจะไม่รู้ไง
เอา
ยังไง
เจมส์เนี่ยหน้าเหมือน
ไหนดูหน้าเจมหน่อยดูหน้าเจม
เจมส์มันหน้าเหมือนแบบว่า หนังไทยสมัยก่อนพวก ชยาสุริยันพวกอะไรเงี้ยแล้วสถานพวกเนี้ยนะ
เฮ้ย โอ้โหยังไงครับ
เชื่อใจไม่ได้
เชื่อใจไม่ได้
ในเรื่องผู้หญิง
แต่เรื่องโอ๊ยอันนี้ผมเห็นด้วยพี่
ไม่พี่มา
ไม่แต่ตอนนี้ไม่แล้วตอนนี้เขา
นี่ผมกำลังจะรับรางวัล
ครอบครัวมั่นคง
สามีดีเด่น นะ
ใช่
ปีแร
ไปแรก
กเพราะว่าหลังจากที่รอมา13 ปีเพราะก่อนหน้านี้คุณลิตเติ้ลโจไปหมดเลย
แล้ว คุณเล่นไปหมดตอนนี้ท้าชิง
ท้าชิงอยู่
ถ้าในยุคพรีเมียร์ลีกเนี่ยลิเวอร์พูลเป็นทีมที่2ต่อจากเชลซี ที่ชนะรวด7นัดแรกนะตอนนั้นเชลซีในยุคมูรินโญ่ฤดูกาลที่2นั่นเขาชนะรวด9นัดแรกแล้วก็ยิงยาวเข้าป้ายเลย นะ
จะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า
จะเป็นแบบนั้นไหม
เดี๋ยวคู่ดึก นะฮะเอเวอร์ตันนี่ต้องฝังหลวงปู่เข็มไว้ที่โคนเสานะ สัก2 องค์
แต่ว่ามันอาชนะเกมนี้
ตื่นขึ้นมาเป็นไงรู้ไหมดู scoreboard
เป็นยังไง
มี7 ขีด
ยังไงดูฟอร์มแล้วอาริซงถ้าเกิดหายเจ็บกลับมาก็ต้องเป็นมือหนึ่งอยู่ดี
ใช่
อาเดียนก็ไว้เป็น standby อยู่แล้วนะครับ
คุ้มแล้วอาเดียนวันนี้
คุ้มแล้ว
คุ้มแล้วลงมาหลายนัดแล้วแล้วก็ไม่ทำให้เสียบทเพลง
บทเพลง
ก็มันไม่ทำให้เสียไงพอลงไปเลยแล้วก็ไม่ทำเสีย
คือเพลงมันยังแบบเป็นช่วงทำนองที่ยังเพราะอยู่ เขาไม่ไปดึงให้มันแบบเสีย อะไร
อาเดียนไม่ทำให้เสียหรอกแต่มาเน่กับซาร่าทำ มันไม่เสมออ่ะอย่างน้อยก็ชนะ
วันนี้นี่ลิเวอร์พูลโชว์อีกด้านหนึ่ง
เนี่ยมันคุยทั้งวันก็ได้สองคนเนี่ย
คุณสมบัติของการจะเป็นแชมป์
อีกแล้วเหรอ
เล่นไม่ดี
แต่
ชนะ มันจะมีแบบว่าเนี่ย
ฤดูกาลที่แล้วก็อย่างนี้แหละ
แต่ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยซิตี้มันไม่ได้พลาดง่ายแบบนี้
โอเคนะ